วันนี้ก็นะครับ วันที่ 6 เมษายนนะครับนี่ มาถ่ายนะครับ ข้าวนาปังนะฮะ ข้าวนาปังกำลังออกรวงนะฮะ เริ่มเป็นรวงแล้วเป็นรวงเป็น นะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศของข้าวนาปัง <laughs> อ่ะ ก็มีความสุขดีนะครับ นี่ อันนี้ไล่นกมั้งเนี่ย ทำเพื่อไว้ไล่นก นกมันมากินเมล็ดข้าวนะ กำลัง ข้าวนาปังกัน ที่ไหนมีน้ำก็ทำนาได้นะครับทำนาปังได้มีน้ำ อันนี้นายสูบน้ำห้วยใส่นะครับน้ำคลองก็ปล่อยมาแล้ว นะ ก็ท่าดีเหมือนกันนะ บรรยากาศบรรยากาศ <laughs> อ่ะ ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับผม ในช่วงหน้าแล้งนี่ก็นะครับ ผมก็จะเตือนไปเรื่อยนะครับ ข้ามห้วยข้าม คันนาไปเรื่อยนะฮะ เพื่อชมบรรยากาศนะฮะ ของการพักผ่อน แบบสบายๆ <laughs> อ่ะ นี่แหละครับชีวิตแบบชนบทนะครับผม ใครเบื่อในเมืองก็มาหยุดชนบทได้นะครับผม ใครมีไรมีนาก็มาทำกันนะครับ <laughs> เขาก็บรรยายไปเลยฮะอัดลงวิดีโอลง YouTube พร้อม <laughs> นี่เจ้าของนาเขาเนี่ย <laughs> อ่ะ นี่ขี้วัวก็เอาไปทำปุ๋ยแล้วนะกวางเขาเลี้ยงวัวไว้ นี่นะฮะห้วยฮะ ดูน้ำห้วยน้ำฝายที่มันเยอะไหมปีนี้ อ่ะ นี่จะเป็นไผ่บงไผ่บง ไผ่บงที่มันเกิดธรรมชาตินะฮะ บรรยากาศนะฮะ ดูกัน น้ำมันไม่ล้นเท่าไหร่ นี่เขากันตัวนี้ไว้น้ำก็ไม่ไหลลงไป เอา บรรยากาศนะครับผม เอา ให้ดูแค่นี้ก่อนดูแค่นี้ก่อน นะฮะ เอาแค่นี้นะครับผม